สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวออกกำลังกายด้วยการ เคลื่อนไหว ท่าทางนะคะ เคลื่อนไหวท่าทาง ให้คนเก่งออกมาเป็นคนนำนะคะ ให้คนเก่งออกมาคนนำหนึ่งท่าแต่ท่าละสิบ ครั้งนะคะ ใครอยากออกมาก่อน เก่งจังเลยเนาะโอเค เอามือลงค่ะ เอาทีมแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเรียงกันไปนะคะ อ่า ใช่ อ่ะขยับไปด้านนี้หน่อย เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นสิบท่าทำตัวอย่างให้เพื่อนดูก่อนว่าเราจะทำท่าแบบไหน อ่ะทีม อ่า ทีมแบบนี้นะ กระโดดสลับขาไปข้างหน้านะคะ แล้วนับด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว อ่า เริ่มได้ค่ะ ทีมทำด้วยครับ นะตบมือให้ทีมด้วย โอเค ต่อไป ใครเอ่ย ผู้หญิง อ่าโฟ โฟ น้องโฟนะคะ โอเค ท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวก่อน ทุกคนรอจังหวะก่อน ให้ทำท่าให้เพื่อนดูหนึ่งท่าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ค่ะ หนึ่ง โอเค ตบมือให้น้องโฟค่ะ ต่อไปน้ำเหนือ เดี๋ยวเราจะเอาสลับกันนะคะ ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ น้ำเหนือขยับไปข้างหน้าหน่อยครับ โอเค เอาท่าไหนดี ท่าไหนดีครับ โอเค จับไหล่ค่ะ ทุกคนจับไหล่และนับพร้อมกันค่ะ พร้อมค่ะ หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปค่ะ ตบมือด้วย ตบมือด้วย เยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ เอามือลง ใครจะนับเร็วที่สุด
เสือ เสือ ตั้งดีกว่า
จับหัว อ่าพลอยค่ะ น้องพลอยค่ะ
พลอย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 
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ อ่ะ เด็กๆดูเพื่อนค่ะ อันนี้หมุนไปข้างหลังนะ เมื่อกี้ของเหนือหมุนไปข้างหน้านะ ตอนนี้เราจะหมุนไปข้างหลังนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าตบมือให้น้องพลอยค่ะ ต่อไป อ่ะ ขนมค่ะ ยกไหล่รอบละ อุ้ย ขนมขยับไปข้างหน้าหน่อยค่ะ คุณครูมองไม่เห็นเลย เพื่อนมองไม่เห็นเลยค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะ อ๋อ สลับไปด้านซ้ายและขวานะคะ อ่ะ นับด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ตบมือให้ขนมค่ะ เล่นท่ายาก โอเค คนสุดท้าย คนสุดท้ายเนื้ออ่าเหนือออกมาแล้ว เสือ เสือ เสือครับ อ่า ชก นักเรียนคะชกตามเหนือค่ะ เด็กๆดูเพื่อนสิคะ โอเค นับด้วยค่ะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
ตบมือค่ะ อ่า เก่งมาก เด็กๆนั่งลงค่ะ